ผ่านกสทช.แล้ว Xiaomi Mi 10T Lite ใช้ชิป Snapdragon 750G ให้จอ 120Hz รองรับ 5G แบตมีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ ผ่านกสทช.แล้ว Xiaomi Mi 10T Lite ใช้ชิป Snapdragon 750G ให้จอ 120Hz รองรับ 5G แบตมีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ เมื่อเดือนที่แล้วครับได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10T และ Xiaomi Mi 10T Pro ที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กในตระกูลเดียวกันนี้ อย่าง Xiaomi Mi 10T Lite ก็เตรียมที่จะทำตลาดที่ประเทศไทยอีกด้วยครับ เพราะได้ผ่านการรับรองจากทางกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10T Lite เป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 750G ที่รองรับเครือข่าย 5G เป็นรุ่นแรกของโลกครับ โดยมีหน้าจอที่มีค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล พร้อมด้วยแบตเตอรี่ความจุ 4,820 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10T Lite มีราคาเปิดตัวเริ่มที่ 279 ยูโร หรือประมาณ 1,300 บาทครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันละครับว่าจะมีราคาเปิดตัวที่ไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ